วรรคที่แปด ฉคติกถา ว่าด้วยคติหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม สกาวาทีถามว่า คติมีหกทางหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสคติไว้ห้า คือ นรก กำเนิดดิรัจฉาน ปิติวิสัย มนุษย์ เทวดามิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสคติไว้ห้า คือ นรก กำเนิดดิรัจฉาน ปิติวิสัย มนุษย์ เทวดา ก็ต้องไม่กล่าวว่า คติมีหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ สกาวาทีถามว่า คติมีหกหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า อสูรพวกกาลกัญชิกา มีรูปร่างเหมือนกัน มีการเสวยอารมณ์อย่างเดียวกัน มีอาหารอย่างเดียวกัน อายุเท่ากันกับพวกเปรต ทำอาวาหะวิวาหะกับด้วยพวกเปรต มิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าอสูรพวกกาลกัญชิกา มีรูปร่างเหมือนกัน มีการเสวยอารมณ์อย่างเดียวกัน มีอาหารอย่างเดียวกัน มีอายุเท่ากันกับพวกเปรต ทำอาวาหะ วิวาหะกับด้วยพวกเปรต ก็ต้องไม่กล่าวว่า คติมีหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สกาวาทีถามว่า คติมีหกหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พวกอสูรบริษัทท้าวเวปจิตติ มีรูปร่างเหมือนกัน มีการเสวยอารมณ์อย่างเดียวกัน มีอาหารอย่างเดียวกัน มีอายุเท่ากันกับพวกเทวดา ทำอาวาหะวิวาหะกับด้วยพวกเทวดา มิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าพวกอสูรบริษัทท้าวเวปจิตติ มีรูปร่างเหมือนกัน มีการเสวยอารมณ์อย่างเดียวกัน มีอาหารอย่างเดียวกัน มีอายุเท่ากันกับพวกเทวดา ทำอาวาหะวิวาหะกับด้วยพวกเทวดา ก็ต้องไม่กล่าวว่า คติมีหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก สกวาทีถามว่า คติมีหกหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พวกอสูรบริษัทท้าวเวปจิตติ เคยเป็นเทวดามิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าพวกอสูรบริษัทท้าวเวปจิตติ เคยเป็นเทวดา ก็ต้องไม่กล่าวว่า คติมีหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ปรวาทีถามว่า ไม่พึงกล่าวว่า คติมีหกหรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า มีอสูรกายมิใช่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า หากว่ามีอสูรกายด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า คติมีหก ฉคติกถา จบ